ทีมงานเสียเส้นสตูดิโอ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับ Thisispuppu Channel นะจ๊ะ วันนี้นะคะทำไมถึงดูแปลกไป เพราะว่าน้องปูใส่แว่นนั่นเองเพราะว่าวันนี้เป็นวันทำงานนะจ๊ะ ก็เลยต้องใส่แว่นเพื่อที่จะป้องกันสายตาของเราเนาะจากแสงบลูเรย์นั่นเองจ้ะ เป็นสิ่งสำคัญอย่างมากนะคะ ใครที่แบบนั่งหน้าคอมนานๆนะคะแนะนำให้หามาใส่ก็ดีเนาะเพื่อที่จะรักษาสายตาของเรานะจ๊ะโอเคค่ะ วันนี้นะคะน้องปูก็มีของกินอร่อยๆ เอาไว้กินแบบกินเล่นๆ กินชิลๆ กินกับเพื่อนก็ได้ในวันทำงานก็ได้แบบนั่งชิลๆเนาะแบบคบเคี้ยวอร่อยกรุบๆประมาณนั้นนะคะ อยากรู้ไหมล่ะว่าคืออะไร ถ้าอยากรู้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ เมนูวันนี้นะคะน้องปูได้มาจากพี่น้ำมนต์นะคะ พี่น้ำมนต์เป็นคนส่งมาให้ อยากรู้ว่าเป็นอะไรใช่ไหมล่ะ งั้นเราไปดูกันเลย ไป โอเคค่ะทุกคน และตอนนี้ของกินก็อยู่ตรงหน้าเราเรียบร้อยนะคะจึงเดนี่คือเมี่ยงคำจ้า น่ากินมาก ดูดิ คือสุดๆอ่ะ คือแบบเครื่องเน้นๆนะจ๊ะ ส่วนอันต่อมานะคะ ก็จะเป็นนี่เลย ข้าวไข่ข้นปูของเรานั่นเอง มันมาอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นปูสดเนาะ ไม่ใช่แบบปูก้อนๆเหมือนวันนั้นนะคะ คือเมี่ยงคำนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่ไม่รู้จักนะคะ ว่าเมี่ยงคำคืออะไรนะคะ เมี่ยงคำก็คือแบบอาหารที่ไว้แบบคบเคี้ยวกินเล่นของคนไทยโบราณแต่ก่อน แต่ว่าจนถึงสมัยนี้นะคะ ก็ยังมีอยู่เนาะ และน้องปูเป็นอีกคนที่แบบชอบกินมาก และน้องปูก็คิดว่ามีหลายๆคนนะคะ ที่ยังไม่ได้ลองและก็ที่ได้ลองแล้วก็ชอบเนาะ ใครที่ยังไม่ได้ลองก็ลองหา search กินกันดูนะคะ หรือว่าสามารถไปอุดหนุนได้ที่พี่เขานะคะ เดี๋ยวน้องปูจะขึ้น contact detail ไว้ให้เนาะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเอาใบชะพลู ใบชะพลู บ้านหนูเรียกใบชะพลูอ่ะ บ้านคนอื่นหนูไม่รู้เรียกอะไร บ้านหนูเรียกใบชะพลู เอาใบพลูนี่ใบพลู ใบพลูแบบนี้เนาะ ม้วนค่ะ ม้วนประมาณอย่างนี้ แบบเนี้ย เหมือนกับเวลาที่เราจะใส่ต้มอ่ะทุกคน แล้วเราก็ใส่หอม หอมเข้าไป ตามด้วยถั่ว ขอใส่ถั่ว2เม็ด พริก ขิง มะนาว ถ้าใครที่ชอบส้มก็สามารถใส่มะนาวเพิ่มได้นะคะ แล้วแต่เลยว่าจะใส่อะไรไม่ใส่อะไร แล้วก็น้ำจิ้มนะคะ เสร็จ พอใส่เสร็จนะคะ เราก็จะม้วนแบบนี้ แล้วก็ยัดเข้าปากนะคะ อ้าว ร้อน ร้อนร้อนนะพี่น้องร้อนจริงๆ ร้อนแบบมันทุก ร้อนอ่ะ อร่อยมากทุกคน คือมันกลมกล่อมมากเลย โดยเฉพาะน้ำจิ้มของเขานะ น้ำจิ้มเมี่ยงคำของเขา อร่อยมาก ไม่ใช่น้ำจิ้มสิน้ำยาปะไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรหรือว่าอร่อย มาก พอเรากินเข้าไปนะ จะรู้สึกแบบมันนี่มาก่อนเลย ความมันของน้ำยาของเขาอะ มันแล้วก็หวาน ตามด้วยแบบเค็มๆ ด้วยรสของกุ้ง แล้วก็ส้มหรือว่าเปรี้ยวนะคะ รสเปรี้ยวของมะนาว รสเผ็ดนะคะ แล้วก็แบบ คือมันเข้ากันอะเข้ากันดีมากเลยทั้งขิงทั้งอะไร อร่อยเวอร์ว่ะ คือเวลากินเมี่ยงคำนะทุกคนมันรู้สึกเหมือนตอนที่ เห็นแม่เฒ่าพ่อเฒ่านั่งเคี้ยวหมากอะ <laughs> มันก็คล้ายๆรสชาติประมาณนั้นนะ แต่ว่าอันนี้อร่อยกว่า แล้วก็อันนี้จะมีรสชาติที่แบบกินแบบของแบบขบเคี้ยวเล่นมากกว่า มาค่ะ เมนูต่อมานะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ ข้าวไข่ข้นปูของเราอีกแล้วนะคะ กับเจ้าประจำนะคะ จากร้านปูแซ่บนี่ ขอบคุณมากนะคะ พี่น้ำมนต์วันนี้ก็ให้มาเยอะอีกเช่นเคยดูดิ กินคนเดียวนะคะ จะหมดไหม ถ้าไม่หมดก็ใส่ตู้เย็น แต่คิดว่าหมดจ้ะ <laughs> เพราะอร่อยสักขนาดนี้นะคะ พร้อมด้วยน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาแบบเด็ดๆหนูชอบมากร้านนี้คือ น้ำจิ้มของเขาอะอร่อยสุดทุกคน อร่อยเวอร์ อร่อยจริงๆ อร่อยแบบไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนอะน้ำจิ้มแบบนี้ อร่อยมาก คือแบบได้ความแบบเข้มข้นของน้ำจิ้มนะ สุดๆ จริงๆ อยากให้ลองนะจ๊ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เป็นปูแบบ ปูสดอะไม่ใช่แบบปูเหมือนวันนั้นเนาะ เพราะว่าพี่ก็บอกว่าสต็อกของปูวันนั้นหมดแล้วยังไม่มาเลย แต่ด้วยความที่เราอยากกินอะก็เลยสั่งมาอยู่ดี นี่ทุกคนดูดิ ดู เห็นไหมจ๊ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะคะ สามารถไปดูได้เพราะน้องปูจะแปะลิงก์เอาไว้ข้างบนนะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ นี่ อันนี้คำใหญ่เกินไปต้องเอาวางนิดนึง ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะราดน้ำจิ้ม น้องปูชอบน้ำจิ้มสีเขียวอะทุกคน อันเนี้ย คือแบบเขียวแบบนี้เลยอะ ดูดิ อันนี้อร่อยมาก อี้แยก <laughs> น้ำจิ้มอันนี้อร่อยมาก แล้วก็เอามาใส่ในข้าวนะคะ ราดลงไป ข้างบน แล้วก็กินจ้า โอ้โห จะเข้าปากยังไงคะ นี่ มา อร่อยเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนเลย อร่อยมากค่ะ วันนี้นะคะ เจ้าของร้านลงมือทำให้เองเลย ขอบคุณมากนะคะ อร่อยจริงๆ สุดยอดอะกลมกล่อม อย่างที่เคยบอกนะคะ ว่าข้าวอะจะแบบได้รสชาติเหมือนข้าวหมก ข้าวที่เขาหมกในหม้อทุกคนหมกในหม้อดินอะอร่อยมากแล้วก็แบบเนื้อปูที่แบบนุ่ม กินกับน้ำจิ้มของเขา มันช่างเข้ากันดีมากจ้ะแม่ อร่อยมากอร่อยสุดๆนี่ ไม่รู้ที่บอกเผื่อว่าอร่อย อธิบายไม่ถูกเลย อร่อยนะ คือข้าวข้นไข่ปูของเขาอะอร่อยจนต้องเลียจานอะอร่อยจนต้องแบบนั่งนึกถึงทุกวันเลยอะมันแบบอะไรที่อร่อยแล้วไม่เบื่อแล้วแบบรู้สึกอยากจะกินอยู่บ่อยๆอะจริงๆถ้าใครยังไม่ลองไปลองกันนะจ๊ะอร่อยมากหวานเข้มข้น ไปลองดูกันนะคะ ร้านนี้นะคะกับร้านปูแซ่บจ้า แล้วก็เมี่ยงนะคะ จากคุณพี่คนสวยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งคอนแทคเอาไว้ให้นะคะ และทุกคนก็สามารถไปสั่งกันได้เนาะ สำหรับวันนี้น้องปูขอลากันไปแค่นี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปทำงานต่อด้วย ตอนนี้เป็นช่วงพักเบรกก็เลยถือโอกาสมานั่งอัดคลิปซะเลย เพราะว่าอยากกินข้าวอยู่แล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ลากันก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์และก็กด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า
คือเมี่ยงคำอ่ะทุกคนด้วยความที่ชื่อของเขาเนาะก็จะเป็นเมี่ยงคำอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกินทีละคำ แล้วมันจะได้รสชาติที่แบบกลมกล่อมเป็นแบบเมี่ยงคำเลยอ่ะ
เนี่ยน้ำจิ้มเราก็ราดเข้าไปเลย โอ้โห สุดยอด ได้รสชาติของน้ำจิ้มมาก่อนเลยอ่ะ เพราะแบบเราใส่มัน on top ใช่ป่ะ แบบมาเปรี้ยวๆ แบบเผ็ดๆ เค็มๆ นิดๆอร่อย แล้วก็จะตามด้วยรสชาติของปูแล้วก็ข้าวนะคะ หนูให้เต็มร้อยเต็มพันเต็มล้านเลยค่ะ ทั้งสองร้านอร่อย สุดยอด